หล่อนิสัยดี หนุ่มกรรชัยเปิดตัวอีกหนึ่งลูกชายงานนี้น่ารักเพ็คคู่เลย ขึ้นแท่นคุณพ่อลูกดกของวงการบันเทิงอีกคนแล้วค่ะสำหรับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเฮเมื่อพี่หนุ่มนั้นได้สัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างวิน เมธาวินพร้อมข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่ามาตามนัดแล้วจะรู้ว่าคุณหนูวินไม่ธรรมดาชอบชอบรอดูดู ในวันกรรชัยเร็วๆนี้แฮชแท็กวินเมธาวินแฮชแท็กอีกหนึ่งลูกชายแฮชแท็กพ่อหนุ่มลูกดก ล่าสุดในช่อง YouTube วันกรรชัยได้มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาให้ได้ชมกัน ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปส่งถึงหนุ่ม กรรชัยกันอย่างรัวๆขอบคุณที่เชิญวินเมธวินมาร่วมพูดคุยแชร์ในเรื่องราวในชีวิตครั้งนี้